ให้อาหารวัวต่อนะครับ ดึกๆดื่นๆนะครับ นี่นะครับใครมีวัวหูยาวๆราคาพอฟังนะครับในช่วงราคาวัวถูกแบบนี้นะครับ บอกเราได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับเอาให้ยาวๆนะครับ นี่นะครับให้ยาวกว่าของเราได้ยิ่งดีนะครับถ้าเกิดหน้าโหนกๆแบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ นี่นะครับทางเขากำลังสวยนะครับน่าจะลงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าหูยาวๆแบบนี้ได้ยิ่งดีนะครับ เรา อาหารเรามีนะครับ อาหารเรามีให้กินนะครับ เราให้ในแต่ละวันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอาหารเม็ดนะครับนี่นะอาหารเม็ดนะครับแล้วก็มันหมักนะครับ มันหมักนะครับผสมกับ ข้าวโพดหมักนะครับนี่นะครับถ้าหูยาวแบบนี้ยิ่งดียาวกักซากอย่างนี้ยิ่งดีนะครับนี่นะครับ ชอบนะครับหูอย่างนี้นี่คือชอบเลยนะครับ ท่านใดที่ มีแล้วอยากปล่อยนะครับโทรได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับราคาก็เป็นไปตามสภาวะ อ่าช่วงวัวถูกแบบนี้นะครับ